สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววิถีเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านสุขเกษม ตำบลกุดปะขาว อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือก้อนเชื้อเห็ดนะคะ เป็นของนงณภัทรฟาร์มเห็ดนั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่จักริดล่มสิรินะคะ หรือว่าพี่ต่อนั่นเอง ว่ามีวิธีการทำอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่กำลังทำอะไรอยู่คะพี่
กำลังผสม ผสมขี้เลื่อยทำก้อน ก้อนในก้อนเห็ดเลยเหรอครับผม
ขอดูวิธีการทำได้ไหมคะวันนี้
ได้ครับผมได้
โอเคค่ะ ขั้นแรกทำอะไรบ้างคะ
ขั้นแรกก็เตรียมอาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมนั่นก็คือลำละเอียด
ลำ ใช่ค่ะ โอ้ ลำละเอียด
ครับผม แถวนี้มันก็จะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่โรงสีใหญ่
ใช่ไหมคะ อ๋อ
อันนี้คือปูไม้
โอ้ไม่
หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นยิปซัม
ซ้ำ
ครับ และส่วนนี้เป็น
ว้าสามอย่างแล้ว
ดีเกลือร้านขายปุ๋ยขายยาพวกนี้จะมี
อืม ก็คือ
แต่ส่วนมากบางบางครั้งเขาจะไม่เอามา ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้ที่เป็นวัสดุไอ้การเกษตรที่ว่าเกี่ยวกับพวกเห็ดเขาจะเอามาขาย
อ๋อ ก็คือถ้าร้านแบบทั่วไปบางทีอาจจะไม่มี
อ่าบางทั่วไปอาจจะไม่มี
อ๋อ โอเคค่ะ สี่อย่างแล้ว
ครับผม ครับผม
สี่อย่าง แล้วมีอะไรอีกเอ่ย
ก็ก็มาเตรียมก็คือว่า
อ๋อ นี่ครบแล้วใช่ไหมคะ คือมีสี่อย่างนี้
ครับผมสี่อย่างนี้
<coughs> ก็คือได้แล้ว
ครับ
อ๋อ แล้วก็จะมาตวง
แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก
โอเค จะมาตวง
มาชั่งน้ำหนักก่อน ก็สูตรก็ไม่ตายตัวครับ แล้วแต่ฟาร์ม
แล้วแต่ฟาร์ม
บางฟาร์มก็มันมันอยู่ที่ฟาร์มบางบางฟาร์มเขาก็จะปรับปรุงว่าเขาอยากจะใส่มากใส่น้อย แต่ว่าฟาร์มฟาร์มที่นี่ใส่
โอเคค่ะ แต่ฟาร์มพี่ต่อก็คือจะมีสูตรตามนี้เลย
ครับหนึ่ง
โอเคค่ะ
หนึ่งต่อร้อย
หนึ่งต่อร้อยหมายถึง
ครับผม ขี้เลื่อยแห้งหนึ่งร้อยกิโลต่อ ต่อไอ้ส่วนผสมพวกเนี้ย อย่างละหนึ่งกิโล
อ๋อ โอเคค่ะ โอ้ ง่ายๆนะ ก็จำง่ายๆอ๋อ
มันมันมันจะมีเพิ่มมาอย่างนึงมีปูนขาวด้วย
ขี้เลื่อยหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโล
ครับผมขี้เลื่อยแห้ง แต่ว่ามันไม่แห้งหรอกมันเปียกแล้ว
โอเค
ฝนตกใส่มันก็พอดีไม่ต้องไม่ต้องผสมน้ำเวลาเวลานั้นน่ะ เวลาเราผสมก็จะพอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นปูนขาว
อ๋อ มีปูนขาวด้วย
ครับปูนปูนขาวปรับสภาพ
โอเคค่ะ
ก็หนึ่งต่อร้อยเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยดีเกลือเนี่ย
ดีเกลือค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลใส่แค่สองขีด
อ๋อ หนึ่งร้อยกิโลของ
ของขี้เลื่อย
ของ ของขี้เลื่อย
ครับ
ต่อดีเกลือสองขีด
ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
ผมจะผสมทีละสองร้อยกิโล
โอเคค่ะ
สองร้อยกิโลขี้เลื่อยนะ อันนี้ผมก็จะชั่งมาแล้วสี่ขีด
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว
นี่ผมก็จะชั่งน้ำหนักตัวนี้ก็หนึ่งกิโลเกือบหนึ่งกิโล
เดี๋ยวพี่ต่อจะพา พาทำสูตร ถ้าใครที่อยากจะทำเนาะก้อนเห็ดขายก็คือ
ครับ
อันนี้คือเป็นสูตรของ อ่า ฟาร์มนงนภัส
ฟาร์มครับ
ฟาร์มเห็ดนะคะ
ครับ
มีสูตรดังนี้
ก็ตัก ใส่เลยสองกิโล
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือยิบซ้ำครับ
ยิบซ้ำ
สองกิโล
สองกิโล
สองกิโลก็คือว่าถังเรากินหนึ่งกิโลแล้ว
โอเค ถัง ถังนี้ ถังนี้มีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลนะคะมันก็
ครับผม
มันก็เลยจะเป็นอยู่ที่สามกิโล
ครับผม
แต่ยิบซ้ำนี้อยู่สองกิโลนะคะ
ครับผม
โอเค
อันนี้คือไม้อีกสองกิโล
ปูไม้ สองกิโลเหมือนกัน
ครับ
ก็จะเป็น
ก็เป็นห้า
โอเค สาม ห้า ใช่ เป็นสอง
แล้วตัวนี้สองกิโล
ปูนใช่ไหมคะ ปูนขาว
ครับผมปูนขาวสองกิโล
ปูนขาวสองกิโล
ครับ
เทผสมลงไปก่อนนะคะในถังก่อน
กลายเป็นเจ็ด ครับ
โอเค เจ็ด
เสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งลำ
เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาลำมาชั่ง
ลำผมใส่ห้ากิโลต่อกิโลหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยกิโล
อ๋อห้ากิโล ก็คือจะมากกว่าส่วนผสมอย่างอื่น
ครับผม เป็นอาหารเสริมแล้วก็เพิ่มอะไรเขาเพิ่มเพิ่มอะไรเพิ่มฮิวมัสเพิ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ผมก็ลืมไปแล้ว
ค่ะ
บางฟาร์มเขาก็ใส่เจ็ดกิโลครับผม
ค่ะ แล้วแต่ฟาร์มเนาะ
ครับแล้วแต่ฟาร์มแต่ว่าผมใส่
แต่อันนี้เป็นสูตรของ
ครับผมใส่แค่ห้า
นับ นงนภัสฟาร์ม
ครับใส่มากไปถ้าเกิดว่าเรานึ่งนึ่งไม่สุกมันก็จะเป็นลา
อ๋อ
ลาเขียว
ข้อเสียถ้าเราใส่
ครับผมใส่เยอะไป
ใส่ลำเยอะเกินไปนะคะถ้านึ่งไม่สุกก็จะ
ครับผม ครับกลายเป็นลาเขียวไปเลย
เกิดเป็นลายเขียวก็คือเสียเลยนะคะก้อนก้อนเชื้อนั้นใช้ไม่ได้
ครับผม ครับ
ว้าว
เสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งสิบกิโล
โอเค
พอปะ
สิบกิโล
เสร็จส่วนผสม
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือส่วนผสมเราได้ครบทุกอย่างแล้ว
ครับผม
เราตวงเรียบร้อย
ครับ
ได้ครบแล้ว
อันดับต่อไปก็จะเป็นดีเกลือ
ดีเกลือ
ดีเกลือตัวนี้
ค่ะ
มันจะอะไรล่ะมันเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของส่วนผสมเราต้องขยายส่วนผสมของมันก่อน
อ้าว ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปทั้งกองขี้เลื่อยแบบนี้มันจะไม่ละลายแล้วมันก็จะเป็นกระจุกกระจุกถึงมันจะผสม
อ๋อ
ปั่นก็แล้วแต่
ถ้าเราเทรวมไปเหมือนกันกับอย่างอื่นนี้ก็คือ
ครับ
มันจะไม่ทั่วถึง
ครับมันจะไม่ทั่ว
อ๋อ เราก็เลยต้องมาละลายก่อน
ครับมามาเพิ่มมาเพิ่มสูตรขยายมันก่อน
โดยการ
ก็ใส่ ใส่ถังเลยใส่ถังแล้วก็
โดยการผสมกับน้ำ
ใส่ผสมน้ำให้ละลาย
น้ำนี่มีอัตราส่วนไหมคะพี่ต่อ
ไม่มีครับผม
ก็ใส่กะประมาณว่าเราจะไปคลุกเข้ากับตัวนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ครับคลุกเข้ากับตัวนั้นประมาณสักครึ่งถังก็ได้ถังนึงก็ได้ครับแต่ว่าขี้เลื่อยเรามันเปียกแล้วถ้าขี้เลื่อยเปียกก็ใส่แค่พอขี้เลื่อยละลายให้มันเจือจาง
อืม นะคะเรื่อย
สักหน่อย พอเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าบางฟาร์มเขาก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
นี่สิ
อี เอ็ม นี่เป็น อี เอ็ม ผมเป็น อี เอ็ม ขยาย
อี เอ็ม ขยาย
ครับผมใส่ไปเพื่อให้
โอ้
เพิ่มธาตุอาหารให้มันเฉยๆ
โอเคค่ะ
บางบางฟาร์มก็ไม่ใส่มีปัญหาอะไร
อืม โอเคค่ะพี่ต่อ
เสร็จแล้วก็
ลำดับต่อไป
ขี้เลื่อยแห้งสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโล
ครับผมเพราะว่าผมผมปั่นใส่เครื่องปั่นสองร้อย
นี่ ก็คือพี่ต่อจะนำมาเข้าเครื่องโม่นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องโม่เหรอคะพี่ต่อ
ก็วางกับพื้นครับผม
วางกับพื้นแล้วก็คลุกใช่ไหมคะ
วางกับพื้นแล้วก็คลุกใช้คาดใช้จอบใช้อะไรคลุกก็ได้ครับ
แต่ว่าถ้าส่วนผสมถ้าใคร อ่า ไม่อยากจะทำเยอะอย่างเงี้ยเราก็ทำสักที่เลื่อย
ครับ
หนึ่งร้อยกิโล ส่วนผสมก็หนึ่งอย่างละหนึ่งกิโล
ครับผม
ก็คือตามที่สูตรที่เราบอกไปเมื่อกี้แต่ถ้าใครอยากจะทำเยอะก็เพิ่มขึ้นไป
ครับผมแล้วก็ลำลำห้ากิโล ครับผม
อ๋อ ก็ประมาณนั้น ก็คง
ก็อัพอัพเกรดตามตามที่ว่าขี้เลื่อยเรามากน้อยแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ นี่พี่ต่อก็จะนำมาเทลงไปในถังโม่นะคะ
ตอนนี้ขี้เลื่อยมันเปียกพอดีแล้วต้องใช้น้ำแล้ว
ค่ะ พอดีว่าถ้าขี้เลื่อยแห้งเนี่ยเราก็จะชั่ง พี่ต่อบอกว่าตะกร้าสีน้ำเงินนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบกิโลนะคะแต่ตอนนี้คือมันโดนฝน
ครับ
มันก็เลยอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่เราก็ยังจะใช้ในอัตราก็คือในตะกร้าน้ำเงินนี้เหมือนเดิม ก็คือคิดเป็น ยี่สิบกิโลเหมือนเดิมนะคะ แต่มันอาจจะหนักกว่าอยู่เพราะว่ามันเปียกฝน ฝนตก เครื่องโม่ได้ทีละสองร้อยกิโล
ตอนนี้เลื่อยผมมีอยู่ในถังละ ปัดละสองร้อยเอ้ยร้อยกิโล
โอเค ใช่ไหมคะ
พอร้อยกิโลปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่สองร้อยปั๊บเต็มทีเดียวเลยแล้วเรามาใส่อาหารเสริม มันจะใช้เวลานานกว่าจะผสมให้เข้ากันได้
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ครับเราก็ต้องย่นย่นเวลาของมันก่อนโดยการที่เราใช้ส่วนผสมเนี่ยที่เราชั่งมา
อืม
เทใส่ลงไปก่อนเลย
ก็คือพี่ต่อเนี่ย เอาอ่าแกบ ไอเอาไอ้ขี้เลื่อยนะคะ เทลงไปในถังโม่นี้ก่อน หนึ่งร้อยกิโล แล้วก็เอาลำอ่อนมาเทผสม แล้วก็จะนำ ตัวที่เราตวงไว้ทั้งหมดนะคะ มาเทลงไปก่อน เพื่อที่จะทำให้มันเวลาคลุกเคล้าเนี่ยมันจะเข้ากันได้ง่ายกว่าที่เราจะ
ครับ ครับ
เอาขี้เลื่อยมาเทลงไปในนี้ สองกิโลแล้วค่อยมาใส่ทีหลังเนี่ยมันจะ
ครับแล้วก็ปั่นเลย
ปั่น ปั่นไม่ไม่ไม่เข้าเนื้อ
ปั่นรอบแรกไปก่อนเลย <laughs> ปั่นไปก่อนรอบแรก
อ๋อ เริ่มแล้ว เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป
นี่ก็จะเป็นดีเกลือผสมน้ำ
มีเกลือ อืม
ปั่นให้มันเข้ากันไปเลย
ขี้เลื่อย หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ผสมกับส่วนผสมที่พี่ต่อได้ตวงไว้แล้ว ก็คือผสมกันไปก่อน มันจะผสมได้ง่ายกว่าที่ว่าเราจะมาใส่ไปเลย สองร้อยกิโล แล้วค่อยมาเทส่วนผสมลงไป เวลาปั่นมันยากที่จะเข้าเนื้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ดีนะคะ ก็เลยพี่ต่อก็เลยจะทำหนึ่งกิโล เอ้ย หนึ่งร้อยกิโล แล้วก็ค่อยจะเติมส่วนผสมนี้ลงไปเลย แล้วก็จะไปเอาขี้เลื่อยอีกหนึ่งร้อยกิโลมาเทรวมผสมลงไปนะคะ ตะกร้าละยี่สิบกิโลต้องมีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะคะพี่ต่อ
ครับผม ปกติมันเบาครับมันไม่หนักครับ
<laughs> ถ้าแรงน้อยยังไม่ได้เลย เพราะมันหนัก
ปกติมันไม่หนักขนาดนี้
อ๋อ
พอถ้าเกิดว่าเสร็จเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ปกติถ้ามันเป็นขี้เลื่อยแห้งปั๊บเนี่ยเราต้องมาใส่น้ำใส่น้ำใส่เนี่ยถังสีเนี่ยประมาณแปดถัง
โอ้โห
แปดถังเต็มเนี่ยใส่เนี่ย
อืม แสดงว่าถ้าฝนตกใส่อย่างนี้ก็ ก็มีข้อดีอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือไม่ได้เปลือง
ครับข้อดี <laughs> มีข้อดีมีข้อเสีย
เปลืองน้ำขนาดนั้นเนาะ
ข้อดีคือไม่เปลืองน้ำข้อเสียคือหนัก
อ๋อ ก็คือหนักเวลาเรายกมาเท
<laughs> ครับผม
พี่ต่อคะ ขอรบกวนถามสักนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้พี่ต่อทำอะไรมาก่อนคะ คือคือก่อนที่เราจะมาทำเห็ดเนี่ย
อ๋อ ก่อนที่จะมาทำเห็ดก็ทำงานโรงงานครับผม
เป็นงานโรงงานเนาะ
ครับอะไหล่รถยนต์
อ๋อ นึกยังไงคะ มาเปลี่ยนมาทำเป็น
อ๋อผมตอนผมก็ผมผมก็จบเกษตรมานี่แหละครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าสายโดยตรงไง
อ
ก็เลยืไป
ม
ไปหาทุนมาก่อน
หนูก็นึกว่าเราอ่ะไปอาจจะไปทำงานที่อื่นแล้วเบื่อแล้วมาศึกษาต่างหากไม่ใช่คือเราเรียนมาโดยตรงเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับผม ครับ
อ๋อ ธุรกิจนี้ก็ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมดีครับผม
ก็คือเรื่องรายได้นี่ก็คือ
ครับผม
เป็นยังไงเอ่ยรายได้
รายได้ก็โอเคครับผม <laughs> ผ่าน
ได้เนาะ ถ้าถ้ามีใครสนใจที่อยากจะทำนี่ก็คือ
<laughs> ก็เหมาะสมครับผมถ้าเกิดว่า
อาชีพนี้
กรณีที่เราทำก้อนเองเนี่ยมันมันมันดีมันดีมากครับ
ใช่ไหมคะ มันลดต้นทุนเนาะ
ครับผม ครับลดต้นทุนแล้วก็ ระยะเวลาที่เราจะคืนทุนเนี่ยมันไว
อืม
ไวกว่าที่เราจะไปซื้อก้อนมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อก้อนเนี่ย เราอยากให้ได้ทุนทุนคืนไวๆแล้วก็เห็นเห็นผลผลิตชัดเจนอ่ะ เราต้องใช้ก้อนเยอะ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นก้อนแบบเนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ ก็คือต้องลงทุนหนักหน่อย
เราเราจะเห็นผลผลิตไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทดลองพันหนึ่งสองพันอย่างเงี้ย เวลาเราเห็นผลผลิตมันมันนิดเดียวครับ มันไม่มาก มันอยู่ที่จำนวนจำนวนก้อนที่เราลงลงไปเปิดดอกด้วย
อ๋อ ก็คือถ้าเราจะลงทุนโดยการที่เราไปซื้อก้อนเขามาเปิดดอกทำเองเนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะเห็นกำไรช้าหน่อยแล้วก็น้อย
ครับผมเห็นช้าหน่อยครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละถ้าเกิดว่าเราไปซื้อก้อนเข้ามามันก็ต้องใช้ก้อนเยอะ มันมันอยู่ที่เวลาแล้วด้วยไงหนึ่งพันก้อนกับสองสามเดือนที่เราเสียไปเนี่ยมันคุ้มไหม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราอยากให้คุ้มมันก็ต้องมันก็ต้องมากกว่าหนึ่งพันก้อนไงอย่างผมทำนี่ทำครั้งละหนึ่งหมื่นก้อน
ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นก้อน
ครับผม
โอ้โห แต่ถ้าอย่างทำกินในครัวเรือนนี้ก็คือไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
<laughs> จะลงกี่ก้อนก็ได้แต่พี่ต่อทำขายอยู่ที่ก้อนแล้วเท่าไหร่คะพี่ต่อ
ครับ ก้อนละ ถ้าเกิดว่าเป็นขายปลีกก็แปดบาท
แปดบาทค่ะ
ครับผมไม่ถึงพันก้อน ถ้าเกิดว่าพันก้อนขึ้นไปนี่ก็จะอยู่ก้อนละเจ็ดบาท
อ
มีแถมมีอะไรก็แล้วแต่
ืม
แล้วแต่โปรโมชั่น
อ๋อ ก็คือราคานี้ก็คือซื้อขายได้เนาะ
<laughs> ครับผม
ก้อนไม่แพงค่ะปกติถ้าบางท่านอาจจะไปซื้อก้อนละสิบบาท
ไม่แพงครับผม
แต่ที่นี่จำหน่ายแค่ก้อนละแปดบาท
ครับผม ครับผม
อย่างร้อยก้อนนี่ก็แปดร้อยบาท
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
แล้วเวลาเราปั่นเสร็จเนี่ย เราดูไปเสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเข้ากันแล้วเราก็มาเช็ค เช็คความชื้น
ใช่ไหมคะ
ครับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โดยการ
แบบไหน กำดูครับเนี่ย
กำดู
ครับประกันแล้วก็แบ มันจะแตกประมาณสองชิ้นสามชิ้นแบบเนี้ย หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแบบเนี้ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
คือคือ คือต้องให้แตกออกใช่ไหมคะ
ครับผมแตกออก
ถ้าก่อกันแน่นเลย
ถ้า ถ้าออกกันแน่นคือว่าความชื้นเยอะเกินไป ถ้าความชื้นเยอะเกินไปแก้ไขก็ต้องหาขี้เลื่อยแห้งมาใส่เพิ่มอีก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันกำปั๊บแล้วมันแตก สมมติว่า
แตกเยอะกว่าสาม
แตกบานออกไปเลยเนี่ยเป็น
อ๋อ
เป็นผงๆมาเลยก็คือว่าเราต้องเพิ่มความชื้นเข้าไป
ก็คือเพิ่มน้ำ
ครับผม เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคค่ะก็คือเราต้องสังเกตอย่างนี้
ครับ ครับ ถ้าเป็นขี้เลื่อยใหม่มันจะ มันจะหลอกเราหน่อยนึง คือว่าก่อน ก่อน ก่อนที่มันจะเข้ากันกับน้ำเนี่ย มันจะเปียก พอมันเปียกเสร็จเนี่ย มันก็กำได้ปกติเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
พอเราเลิกผสมเลิกโม่เสร็จ เราทิ้งไปสักพักนึงอ่ะ มันจะแห้งไว เพราะว่าน้ำมันเริ่มเข้าไปในขี้เลื่อย
อืม
น้ำมันยังไม่เข้าไง
ค่ะ
แต่ แต่ตัวเนี้ยมันเข้าไป เข้าไปในขี้เลื่อยไปเสร็จแล้ว เราเช็คได้ โอเคแล้ว
ก็เช็คได้ ถ้าเรากำแล้วก็ถ้าแตกแยกแบบว่าไม่เยอะสักสาม
ครับ ครับผม ครับ สองชิ้นสามชิ้นนี่คือโอเคแล้ว
ก็คือโอเคแล้ว
ครับ เสร็จแล้วก็เอาออกเลย
ก็คือถือว่าส่วนผสมของเรามันเข้ากันแล้ว
ครับ
พี่ต่อก็จะโอเคปล่อยออกมาเลย โอ้ว้าว แต่ก่อนนี้ถ้าใครคือถ้าใครไม่มีเครื่องโม่นี่ก็คือ เราก็ต้องมา
เทใส่พื้นเลยครับ
เทใส่พื้นใช่ไหมแล้วก็คลุก
เทใส่พื้นแล้วส่วนผสมโรยหน้าแล้วก็คลุกเลยคันนี้
อืม คลุกแต่ว่ามันก็ก็ทำได้ใช่ไหมคะพี่ต่อ
ครับผมสมัยก่อนก็ทำแบบนั้นแหละครับ
ใช่ไหมคะ
ผมก็เทใส่พื้นเลยแล้วก็ คลุกเลยจอบเสียมแล้วก็ขานี่แหละถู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 
อืม แต่ว่าก็ส่วนผสมก็เข้ากันดีอยู่ใช่ไหมคะทำแบบนั้น
ครับผมเข้าแต่ว่ามันมันมันไม่มันไม่เท่ากับเครื่องไงครับ
อ๋อไม่สู้เครื่อง
ครับ
แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นก็คือเราจะผสมได้ทีละไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก สักร้อยกิโลนี่ก็น่าจะได้ เพราะมันต้องใช้แรงคนคลุกคลุกมันไม่ได้ใช้เครื่องโม่อัตโนมัติแบบนี้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วโม่เสร็จเรียบร้อย ส่วนผสมเข้ากันดี เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ครับเสร็จแล้วก็เอามาอัดก้อนครับ
พี่ต่อว่าโอ้โห แต่ที่ฟาร์มพี่ต่อก็คือจะใช้เป็นเครื่องนะคะส่วนมาก
ครับสมัยก่อนใช้คนอัดครับผมตอนนี้เปลี่ยนหมดแล้ว
สมัยก่อนเราจะเคยเห็นเนาะ
<laughs> ครับ
ที่อื่นแบบว่าเขานั่งแบบใช้คนกอกกอกนั่งกอก
ครับ
แต่นี่ไม่ค่ะแต่ นี่โม่นี่ก็ใช้เครื่อง แล้วก็ทีนี้เราจะมาทำการอัดก้อน อัดก้อนนี่ก็คือใช้เครื่อง
ครับ สมัยก่อนนี้เดี๋ยวผมจะทำดูให้ดูก่อนก็ได้ว่าเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวพี่ต่อจะทำให้ดูนะคะ
สมัยก่อนก็ใช้คนใช้คนก็แบบนี้แหละครับ เปิดขึ้นมา ไม่มีไม่มีเครื่องนะ ตัวนี้ที่ไม่มีเครื่อง
อันนี้คือสมัยก่อนก็คือตอนที่เราไม่มีเครื่อง ก็คือเราจะอัดก้อนโดยใช้แรงคน
คนครับผม กรอกไปให้เต็มเลยครับ กรอกให้เต็มถุงเลยแต่ว่ามันยังไม่ต้องอัดนะ กรอกให้เต็มพอดีเนี่ย พอเต็มพอดีแล้วเราก็ เคาะเข้าไป
มากระแทกกระแทก
ครับ กระแทกเข้าไป
ให้มันแน่นนะคะ
ครับ
กระแทก
ถ้าเป็นถ้าเป็นเห็ดขอนขาวเนี่ย ก้อนเห็ดต้องแน่น ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านี่ไม่ต้องแน่นมากก็ได้
อืม
พอกระแทกเข้าไปแล้ว
อันอันนี้คือเรากำลังทำเชื้อเห็ดขอนขาว
ครับ
ใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็ลืมถามไปเลย
ครับผม
ว่าทำ
ครับเป็นเห็ดขอนขาว
ว่าทำของอะไร อันนี้ก็คือทำเชื้อเห็ดขอนขาว
ครับ เนี่ย
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็ใช้คนตอกอย่างนี้
ก็คือต้องกำปากถุงให้แน่นแล้วก็
ไม่ไม่ต้องแน่นครับผม
ใช่ไหมคะ
กำหลวมๆให้ให้ลมมันออกได้ถ้าเกิดว่าเรากำแน่นถุงจะแตกเลย
อ๋อ
เวลาเราตอกเข้าไปเนี่ย มันจะมีแรงอัดในถุงไงถ้าเกิดว่ามันไม่มีลมออกมาถุงจะแตกทันที
ค่ะ อืม
ครับเนี่ยเนี่ย สมัยก่อนก็ใช้คนทำแบบนี้เคาะ
คือพยายามกระแทกเพื่อปล่อยลมในถุงออกมา
อัดอัดที่เรื่อยให้มันแน่นแล้วก็ให้ลมมันมันออกจากถุงด้วยครับ
ค่ะ ไม่ให้มีช่องว่างเนาะ
ในในในเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแน่นเกินไปปั๊บเนี่ยเวลาเราบีบก็เหมือนลูกโป่งนะครับทุบลูกโป่งมันก็แตกแบบนี้
โอเคค่ะ
พอเสร็จปั๊บมันก็มันจะมีคอ สมัยก่อนไม่ไม่ไม่ได้ใช้ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
จะเป็นไอ กระดาษหนังสือพิมพ์ กับ
กระดาษหนังสือพิมพ์
กับหนังยางครับ ตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้แทนฝาตัวเนี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ตัวนี้มันรียูสได้ไง ผมมากลับมาทำใหม่
อื
ถ้าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์มันใช้ได้ครั้งเดียว
มก็คือเราแบบ พัฒนาไปแล้ว
ครับผม
โอ้ยค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าคอ
ครับ อันนี้คอใส่คอแล้วก็ดึง
ใส่คอเข้าไป
ครับ แล้วก็ดึงให้มันตึง เนี่ยตึงก็คือตัวเนี้ย ตัวเนี้ยให้ตึง ดึงก็พยายามเวลาเวลาดึงก็เนี่ยทับไปแล้วก็ดึง
อ๋อ เอานิ้วโป้งกดไว้แล้วก็ดึงให้ให้ถุงพวกนี้นะคะ
ครับ ครับแค่นี้
ตึงหมด
ครับผม ถุงตึงให้หมด
ค่ะ ใส่คอนะคะเขาเรียกว่าคอ
แล้วก็ สวมเข้าไป
แล้วก็มีฝาปิด
ครับแค่นี้
แค่นี้เอง
ครับ บางฟาร์มเขาก็ใช้ไอใช้หนังยางรัดเข้าไปก่อน แต่ว่าฟาร์มผมไม่ใช้
อืม
มันเปลือง
ค่ะ
<laughs> ประหยัดต้นทุน
อันนี้คือวิธีขั้นตอนที่แต่ก่อนที่เรายังไม่มีเครื่องอัด
ครับผม ครับผม
อันนี้พี่ต่อทำให้ดู
ครับ
โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราจะไปดูวิธีที่เข้าเครื่องอัด
ครับผม
โอเคค่ะพี่ต่อ
เครื่องอัดก็ตัวนี้ <laughs> เครื่องอัดของผมก็ซื้อมาราคาก็ไม่แพงมากครับ สามหมื่นกว่าบาท
<laughs> สามหมื่นกว่าบาท
ครับสามหมื่นห้า
ซื้อแต่แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมคะพี่ต่อ
ครับผมคุ้มค่าครับคือว่าตัวนี้มันจะกรอกกรอกให้เราเลย แล้วก็อัดให้เราพร้อมอัตโนมัติเลย
อืม ก็คือมีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัด แต่ก่อนเราต้องจ้างคนเนาะ
มันมัน ครับผมจ้างจ้างเยอะครับกว่ากว่าจะเสร็จ แต่ว่าอันนี้ใช้แค่สองสามคนก็
อืมค่ะ
จบแล้ว
ก็คือลด
ครับ
รายจ่ายของเราลงไปได้
ครับ
โอเคค่ะ
ไปยัดยัดถุงเข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องก่อนอันดับแรก
เปิดเครื่อง
ครับ ให้ให้ให้ถุงตัวเนี้ย มันมาตรงกับไอ้ตรงขี้เลื่อยก่อน แต่ว่ายังไม่มีขี้เลื่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันจะพอพอกระบอกตัวนี้มันตรงกับไอ้ตัวปั่นขี้เลื่อยลงมาปั๊บเนี่ย ถ้าไม่มีถุงตัวนี้มันจะไหลลงเลยทันที เราต้องใส่ถุงไปก่อนรอบนึง
อ๋อก็คือต้องใส่ไว้ก่อน
ครับผมใส่ไปก่อนรอบนึง
เตรียมเตรียมไว้ก่อน
ครับผมเตรียมไว้ก่อนเนี่ยใส่สองชุดไม่ได้ดูมันก็ลงมาเลยเห็นไหมเนี่ย
เอาเทปุ๊บลงมาเลย อ๋อ พอพี่ต่อเทลงไปปุ๊บก็ลงมาเลยค่ะ ถ้าถ้าเราไม่เอาถุงมาสวมไว้ก็คือ หล่นลงพื้นหมดเลย
ครับ ครับตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับตัวปรับว่าเราจะทำเหตุอะไร
ค่ะ
ปรับปรับแน่นปรับปรับขี้เอขี้เลื่อยลงถุงมากลงถุงน้อย
อืม ความสูงระดับของ
ครับผม
ถุง
ครับ
ของจำของของของขี้เลื่อยที่ลงมาในถุงนะคะปรับได้สูงต่ำ
ครับ ครับ ส่วนตัวข้างบนนี้จะรูข้างบนนี้จะเป็นปรับไอปรับว่าเราจะเอาแน่นมากหรือแน่นน้อย
เอาไอ
ปรับการอัดอัดก้อนเข้าไป
อ๋อ
ตัวนี้
ว่าว่าก้อนแต่ปรับว่าก้อนเชื้อเห็ดเราเนี่ยอยากจะให้ก้อนแน่นหรือไม่แน่น เพราะว่าอย่างที่พี่ต่อบอกว่าถ้าเป็นเห็ดขอนขาวนี่คือก้อนต้องอัดแน่น
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านี่คือไม่ต้องอัดแน่นมาก
ครับไม่ต้องแน่นมาก
ค่ะ นี่คือตัวปรับ
พอดีพอดี <laughs> ไม่ไม่หลวมไม่แน่น ถ้าแน่น ถ้าถ้าหลวมเกินไปมันก็แตกแตกแล้วก็เสียหายได้เหมือนกัน
ค่ะ
อัดไป
คือเราเราเอาขี้เลื่อยที่เราผสมเสร็จก็คือเทลงไปในถังเรียบร้อยก็คือเครื่องเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องก็จะเริ่มทำงานเลยนะคะ
ครับผมเทเทเข้าไปในเครื่อง ครับ ครับก็เลย
คือเขาจะอัดให้เราเลย ออกมาอย่างนี้เลย
ครับ อ่าครับ นี่นี่อัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ที่เหลืออยู่ประมาณสองในสามส่วนของถุง
มาแล้ว
นะครับ ตัวละห้าร้อยก้อนครับ
ใช่ไหมคะ
ต่อเนื่อง <laughs> ต่อเนื่องแบบว่าไม่หยุดนะ ต้องมีคนตักไปเรื่อยครับ
อืม
กระบอกนี้ก็อัดกระบอก
แล้วก็จะมีการอัด
ตัวนี้ข้อดีคือว่ามันมันแน่นอนครับมัน ที่ด้วยแต่ละถุงมันจะค่าเฉลี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากมากกว่าใช้คน คนแต่ละคนมันทำงานไม่เหมือนกันไง
อ๋อ ค่ะ ก็คือปริมาณแล้วก็ความอัดแน่นนี่ก็คือจะ
ครับ ครับมันมัน
มีความใกล้เคียงกัน
ครับมันจะชัวร์กว่าคนครับเพราะว่าคนมันหลายคนหลายหลายแบบหลายสไตล์
ค่ะ ก็คือแค่นี้ใช่ไหมคะพี่ต่อ
ครับผม
พี่ต่อก็จะทำแบบนี้นะคะ
ครับทำแบบนี้แล้วเราก็จะมาอัดแล้วก็เราใส่คอเหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็แค่แค่ตัวนี้แล้วก็แค่บีบเข้าไปแล้วก็หมุน
ขั้นตอนต่อไป ใส่คอ หมุน
ครับหมุนแล้วก็
คอ ใส่คอเข้าไป
ใส่คอครับใส่คอ แล้วก็ดึง ดึงคอให้มันตึง ดึงมันตึงเสร็จแล้วก็ใส่
ค่ะ
ใส่ฝา
แค่นี้เอง
ครับแค่นี้เสร็จแล้ว
เสร็จเลย
ครับพอเสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงตรงนู้นเลย
ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
พอได้เยอะแล้วเราก็จะ
ครับ
นำมาขึ้นตะแกรงแบบนี้
ครับทำขึ้นตะแกรง
ตะแกรงนี้ใส่
สิบสองก้อนครับ
สิบสองก้อน
ครับ
สิบสองก้อน
สิบสองก้อนหนึ่งตะแกรง พอเสร็จจากสิบสองก้อนแล้วเราก็ ทำจนกว่ามันจะครบสองพันก้อนครับเพราะว่าผมนึ่ง นึ่งนึ่งก้อนเห็ดให้สุกครั้งนึงอ่ะนึ่งนึ่งทีละสองพันก้อน
อืม สองพันก้อนต่อครั้ง
ครับผม
ก็คือเราก็จะ ทำให้ได้ สองพัน ก้อนก่อนนะคะ
ครับ
จะทำอย่างนี้ วันหนึ่งทำประมาณกี่ก้อนนะคะพี่ต่อ
ถ้า ถ้ามีคนใส่คอได้ก็วันละสองพันก้อน
สองพันก้อน
ต่อวัน
กองนี้จะได้ประมาณกี่พันก้อนคะ
ตัวนี้ไม่ถึงพันครับผม
ไม่ถึงพันอ๋อ
ครับผมประมาณสี่สี่ร้อย
แล้วขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็รวบรวมเสร็จแล้วก็จะมานึ่งครับนี่นี่ผมกำลังนึ่งอยู่มาดูก่อนก็ได้ครับ
มีอะไรคะ นำไปนึ่งนะคะ ถ้าเรานำมาใส่ตะแกรงเรียบร้อยครบ สองพัน แล้วพี่ต่อก็จะพาเราเอา ก้อนเชื้อเห็ดนะคะ เข้ามาอบ
ครับ
ทำการอบ
ตัวนี้เป็นเตานึ่ง
อืม เตานึ่ง ก็คืออันนี้มันก็ก็คือจัดวาง เป็นชั้นเป็นชั้นใช่ไหมคะธรรมดา
ครับผมเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ในนี้เต็มสองพันก้อนอยู่ในนี้
ใช้เวลาอบประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่ต่อ
คือว่าเราจะเริ่มจับเวลาตั้งตั้งแต่หนึ่งร้อยองศาเนี่ยครับมาดู ตัวนี้จะเป็นเกจเกจเกจวัด อุณหภูมิ ตัวสีดำนะครับ
ค่ะ
ครับไปหาหนึ่งร้อยองศาเนี่ยเข็มตัวเนี้ยจะชี้ไปหาหนึ่งร้อยองศาแล้วก็เริ่มจับ
ค่ะ
สามถึงสี่ชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ห้าไปเลย
อ
<laughs> คืรับผมแต่ว่า
มก็คือเราจะดูจากเข็มนี้
ครับผม
เป็นตัววัด
ครับนี่เขาเรียกว่าเตาอบแต่ว่ามันเป็นเตาถ่านเอ้ยเตาฟืน
อ๋อ มันจะมีอันนี้
มันจะมีเตาแก๊สกับเตาฟืนสองสองสองแบบ
อ๋อแสดงว่าไฟอบไม่ได้อยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ครับไฟอบอยู่ข้างนอก
ก็คือมีไฟอบอยู่อยู่ข้างนอก แต่ว่าจะส่งความร้อนเข้าไปโดยท่อ
ครับ ครับโดยท่อตัวนี้
อ๋อเนี่ยค่ะส่งเข้าไปข้างใน
เข้าไปส่งส่งเข้าไปในนี้ ครับ
ก็คือจะไปอบอยู่ข้างในนั้นที่มีก้อนเชื้อเห็ด สองพันก้อน
ครับ ครับ
อ๋อ แต่ถ้าใครที่ว่าต้นทุนต่ำแต่แต่อยากจะทำอย่างเงี้ยถ้าเริ่มต้นนี่ก็คือ
อืม ครับ
พี่ต่อบอกว่า
ต้องต้องมีตัวนี้ก่อน
ยังไงยังไงก็ต้องมีเตา
<laughs> ต้องมีครับตัวนี้ยังไงต้องมีตัวนี้
อืมแต่เตา
ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดก็ต้องเป็นฟืน ถ้าเกิดว่าไม่ประหยัดก็คือเป็นแก๊ส แก๊สจะเล็กกว่านี้
อ๋อ
แก๊สจะเล็กกว่านี้
แต่จะเปลืองมากเลยนะคะแก๊สใช่ไหม
ครับผม ค่า ก็พันพันละ พันละหนึ่งถังมั้ง
เอ่อ
ถ้าครับผม
ถ้าถ้าอย่างแต่ก่อนมันมีไหมคะพี่ต่อที่เป็นแบบเป็นถังเหมือนถัง
ถังเหล็ก มีครับผม
อ๋อเป็นเหมือนถังน้ำมันเก่าเราอะนะแต่ก่อน
แต่ก่อนก็เคยใช้ถังเหล็ก ก็ถ้าถ้าแบบนั้นมันเป็นถังลูกทุ่งครับ
แบบนั้นไหมคะ อืม
ใส่ได้ทีละร้อยกว่าก้อนแค่นั้นเอง แล้วใช้ฟืนเยอะ
อ๋อ
เปลืองฟืน เราต้องมาประยุกต์
โอ้นี่นี่
ให้ประหยัดฟืนมากที่สุด
ถ่านถ่าน ที่ฟาร์มพี่ต่อก็คือจะทำก้อนเชื้อเห็ดขายแล้วก็ขายดอกเห็ดด้วยนะคะ ก็คือทำ ดอกเห็ดขายเหมือนกัน คือขายทั้งก้อนขายทั้งดอกเห็ดเลย ที่นี่เดี๋ยวจะให้พี่ต่อทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราอบเสร็จแล้ว มีขั้นตอน ต่อไปยังไงคะพี่ต่อ
ขั้นตอนคือว่าเราเปิด
เปิดเอาเห็ดออกมา
เปิดเตาตัวนี้ครับผม
ใช่ค่ะ เปิดเตา
ครับ ดับไฟแล้วก็เปิด เปิดเตาแล้วก็เอา
ก้อนเชื้อเห็ด
เอาก้อนเชื้อเห็ดมามาผึ่งลม
มาผึ่งลม
ให้เย็น ให้เย็นสนิทนะครับ ประมาณคืนนี้
อืมก็คือ
เอามาผึ่งไว้ตรงนี้แหละครับ
นำมาวางผึ่งลมไว้เลย
ครับ
ผึ่งลมไว้เลยหนึ่งคืน
ครับผมหนึ่งคืนพรุ่งนี้ก็เริ่มหยอด
ก็คือให้
ให้ให้ก้อนเห็ดครับ
ให้ก้อนก้อนเห็ดหายร้อน
ครับที่หนึ่งอ่ะ หายร้อนก่อนแล้วกันมาหยอด
คือมาวางตากไว้ซะก่อน ก็คือถ้าเรามาทำการหยอดเสร็จเรียบร้อยก็คือขึ้นไปชั้นบ่ม
ครับผม
บ่มไว้นานไหมคะพี่ต่อ
ประมาณสี่สิบห้าวัน ถึงห้าสิบวัน
บ่ม ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบวัน
ครับผม
โดยการสังเกต
ผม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 จะไม่ ผมจะไม่ฟิกว่าจะกี่วันนะ ผมผมผมยังสังเกตดูก้อนก่อน ก้อนมันจะเริ่มเหี่ยว
อืม ค่ะ
ไอ้ถุงถุงมันจะเริ่มเหี่ยว
ค่ะ
นั่นแหละ มันเขาเรียกว่าก้อนรัดตัวพอก้อนรัดตัวเสร็จ เราก็เริ่มจะไปเปิด บางครั้งสี่สิบห้าวันมันก็ยังไม่ไม่ไม่แก่ไง
อ๋อ ก็คือบางทีก็
ต้องต้องรอให้ก้อนมันแก่ก่อน
นับวันบางครั้งก็ไม่ไม่
ครับ ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์สักเท่าไหร่ก็คือเราจะใช้โดยการสังเกตที่ก้อนเชื้อเห็ด
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างว่าเชื้อเห็ดเดินหรือยังใช่ไหมคะ
ครับ
ก็แล้วก็ค่อยจะนำไปเปิด
ครับ
เปิดเพื่อเก็บดอกเห็ดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ มันอยู่ที่อุณหภูมิครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันร้อนมันก็จะเดินไว ถาถ้ามันเย็นก็จะเดินช้าอย่างเงี้ย
อื้ ม ก็อยู่ที่สภาพอากาศ
ครับผม
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
มีครับผม
เบอร์โทรอะไรเอ่ยเผื่อใครสนใจนะคะจะอยากได้ก้อนเชื้อเห็ดนะคะที่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหก
ค่ะ
สองสี่ห้าเก้าห้า
ค่ะ อยู่ที่ฟาร์ม
สับฟาร์มเห็ดนงนภัสครับผม
นงนภัสฟาร์มเห็ดนะคะตามเบอร์โทรนี้เลย
ครับผม ครับผม
ถ้าใครสนใจก้อนเชื้อเห็ดก็โทรติดต่อหาพี่ต่อได้
ครับ
นะคะหรือโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ต่อมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ